วันนี้จะพามาแกงมันแบบบ้านๆเลยจ้ะแกงมันแครอทนะคะ มันเทศนะคะ มันเทศบ้านเองนะคะเนาะ อันนี้ก็ได้ปอกเรียบร้อย ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะมีพริกแกงตำใส่หัวหอมกระเทียมด้วยค่ะ พริกแกงเนาะ นะคะ พริกแกงเราก็ใส่พริกแกงก่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครก ก็จะมีผักตำลึง มีปลาย่าง ใส่เกลือ ปรุงน้ำปลาชูรสแค่นั้นนะคะเนาะ ปลาย่างตัวใหญ่แต่ว่าจะใส่จักครึ่งเดียวนะคะเนาะ ก็จะมาอันนี้ผักตำลึงค่ะ แล้วก็มาใส่พริกแกงเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ แกงแบบบ้านๆนี่แหละ เตาถ่าน ใส่เกลือ ใส่เกลือก่อนแล้วก็แกะปลาย่างใส่ ใส่น้ำล้างครก มันก็จะปลูกเองด้วยค่ะ แกะปลาย่างใส่ค่ะ น่ากินไหมจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ปลาย่าง ขาตั้งกล้องพังเด้อเพื่อนๆ เนี่ยก็ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้มัน ปลามันสุกก่อนเนาะ ปิดฝาไว้ก่อน ให้ปลามันสุกก่อนเนาะ อันหัวปลาเราก็สุกแล้วก็เราก็ไปให้แมวได้ มันก็จะอร่อยกับหัวปลานี่แหละจ้ะ แกงแบบบ้านเองค่ะเนี่ย ไม่ต้องปรุงอะไรมาก แล้วก็ใส่ตำลึง แล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะเนาะ น่าอร่อยค่ะ นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ผักเลยนะ ใส่ผักตำลึง นางรัก โหระพา ใส่ลงไปเลย แกงมันแบบบ้านๆจ้ะ ใครจะลองแกงกินก็ได้นะคะเนาะ แกงได้ทุกอย่างนะคะ แกงมัน ใส่ปลาย่าง ใส่ปลาทู ใส่เนื้อหมู ใส่ได้หมดละค่ะ เนาะ ทีนี้ก็ชิมรสได้ตามใจชอบค่ะนี่ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ แซ่บอีหลี แซ่บแล้วจ้า แกงมัน แกงมันแครอทค่ะ มาค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า มาจ้า แกงมัน แกงมันแครอทใส่ปลาย่างจ้า ยั่วๆจ้า มาเด้อจ้านี่ ใส่ปลาย่างตัวใหญ่ๆจ้า ใส่ผักตำลึง แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ ไม่ต้องกินยากยากค่ะ แกงแบบบ้านๆเอง เตาถ่านหอมอร่อยมากจ้ะ ไปจ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า